ท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้วนะพระเจ้าค่ะ ฮ่องเต้เล่นจะบังคับให้เรายอมเป็นเมืองออกส่งเครื่องราชบรรณาการให้ ทีแรกเล่นเอาหม่อมฉันใจหาย นึกว่าจะทรงตกลงโดยง่ายซะแล้วสิ
จะพูดอย่างนี้เหมือนไม่รู้จักข้า เสียแรงอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีนะเจ้าเอี้ยง
แต่องค์เหนือหัวก็ทรงเสี่ยงไม่น้อยนะพระเจ้าค่ะที่ตรัสปฏิเสธไป ฮ่องเต้ต้องไม่พอพระทัยแน่ๆ
ขืนทรงตกลงอโยธยาของเราก็แย่นะสิท่านเดชา ตอนนี้ช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะหาทางออกไปจากเมืองนี้ยังไงดี
แต่ข้าว่าเราไม่จำเป็นต้องหนี เมื่อข้าเข้ามาอย่างมีศักดิ์ศรีก็ต้องกลับออกไปอย่างสง่า และก็ยังมีเหตุผลสำคัญที่ข้าจะไม่อยากจะบอกแก่ใครด้วย
ตรัสเสร็จก็ดำเนินลิ่วเข้าข้างใน รู้ไหมว่าเอี้ยงว่าทรงมีเหตุผลอะไร
ถ้าจะให้ข้าเดานะท่านเดชา อาจเป็นพระธิดาของฮ่องเต้ที่มีพระนามว่าองค์หญิงสร้อยดอกหมากองค์นั้นก็เป็นได้
ข้าชักจะหนักใจซะแล้วสิ อย่าลืมนะว่าทรงมีพระมเหสีจันทนาอยู่แล้ว แล้วพระมเหสีก็ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาซะด้วยนะ
แม่ได้ยินว่าลูกให้จำปาไปตามโหรหลวงมาหาฤจันทนา
เพคะเสด็จแม่ ลูกแค่พยายามติดตามถามข่าวเสด็จพี่จากการทำนายของท่านโหรหลวงเท่านั้น
แล้วโหรหลวงทำนายว่าอย่างไรบ้างล่ะ
โหรหลวงบอกว่าเสด็จพี่เกษมสำราญดีเพคะ อาจจะมีอุปสรรคหรือเรื่องตื่นเต้นบ้างแต่ก็จะผ่านไปได้
งั้นเจ้าคงสบายใจแล้วล่ะสิ
แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งเพคะที่หม่อมฉันยังสงสัย โหรเองก็ดูอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งตอบไม่เต็มปากสักเท่าไหร่
มีเรื่องอะไรกันบอกแม่สิ
เรื่องเกี่ยวกับอิสตรีหรือผู้หญิงที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเสด็จพี่เพคะเสด็จแม่ ถึงท่านโหรบอกว่าไม่ค่อยจะแน่ใจ แต่หม่อมฉันคิดว่าเป็นไปได้หลายส่วน
หญิงงามเป็นที่หมายปองของชายฉันใด ชายผู้องอาจและหน้าตาคมสันก็ย่อมเป็นที่พิศวาสแก่หญิงฉันนั้น ลูกควรจะต้องทำใจนะ
เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร ลูกไม่มีวันทำใจได้หรอกเพคะเสด็จแม่
แย่แล้วเพคะองค์หญิง เป็นอย่างที่ทรงคาดการไว้จริงๆเพคะ
ท่านกงกงบอกว่ายังไงบ้างล่ะโบตัน
กงกงบอกว่าเจ้าสายน้ำผึ้งองค์นั้นไม่ยอมก้มหัวให้ใคร และไม่ยอมส่งราชบรรณาการให้เมืองเราด้วยเพคะ
แล้วเสด็จพ่อ
ฮ่องเต้กริ้วใหญ่เพคะ ตรัสบอกท่านเหล่าซือให้ดำเนินการตามแผนได้
แผนเป็นยังไงหรือพี่โบตัน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน โบตันได้ความมาแค่นี้เพคะองค์หญิง
แค่นี้ก็พอแล้วล่ะโบตัน บางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับนักฆ่าที่ชื่อว่าเล็กตันคนนั้นก็ได้ แต่จะเริ่มเมื่อไหร่หรือยังไงเนี่ยข้าคงต้องไปสืบความจากเสด็จพ่อเองแล้วล่ะ
อันความลับถ้ารู้มากเกินไป มันก็คงไม่ดีเท่าไหร่ และไม่ใช่ความลับอีกต่อไป
แต่ถ้าลูกไม่รู้อะไรเลยก็ไม่ค่อยดีนะเพคะเสด็จพี่ เพราะสร้อยดอกหมากอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุมากเกินไป
น่าเสียใจที่ข้าไม่ทันคิดเรื่องนี้ จึงให้กษัตริย์อยุธยาพำนักที่ตำหนักหลัง แต่จะสั่งให้เปลี่ยนที่พัก เขาก็จะยิ่งสงสัย
เสด็จพ่อรับสั่งอะไรเพคะลูกฟังไม่เข้าใจ
เอาเป็นว่าคืนนี้ เจ้าจงปิดตำหนักของเจ้าและวางเวรยามให้แน่นหนา ได้ยินเสียงเอะอะก็อย่าออกมาดู เพราะอาจจะเกิดเรื่องไม่คาดคิดได้ พอบอกเจ้าแค่นี้ก็แล้วกัน
แสดงว่าต้องมีการรบราฆ่าฟันหรือต่อสู้กันในคืนนี้ใช่ไหมเพคะ
ในอุทยานแห่งนี้ ช่างมีความสวยงามแปลกตาไปที่น่าพิศวงจริงๆน้ำพุที่พุ่งขึ้นมากลางสระ เป็นสิ่งที่เมืองอโยธยาไม่มี ดอกไม้ก็งามหลากสี แถมยังมีกลิ่นหอมชื่นใจ ขาดไปเพียงอย่างเดียวเท่านั้น วันนี้ไม่มีพระธิดาที่ข้าพบในฝัน
เขายืนอยู่นั่นเพคะองค์หญิง
ทรงเป็นถึงกษัตริย์อยุธยานะติงตัง ระวังจะหมิ่นพระเดชานุภาพพระองค์เข้า
เรากลับกันดีกว่าโบตัน
แต่ทรงหันมาเห็นและเสด็จมาทางนี้แล้วเพคะ
องค์หญิงสร้อยดอกหมาก
หม่อมฉันขอคารวะเพคะ
เจ้าทั้งสองลุกขึ้นเถอะนะ
ขอบพระทัยเพคะ
จะเป็นอะไรไหม ถ้าข้าจะขอสนทนาด้วยองค์หญิงของพวกเจ้าเป็นการส่วนตัวน่ะ
เอ่อ องค์หญิงเพคะ
เจ้าสองคนถอยออกไปก็ได้ แต่อย่าให้ไกลนัก
เพคะองค์หญิง
เพคะองค์หญิง
หม่อมฉันขอบพระทัยองค์หญิงจริงๆ ที่ทรงวางพระทัยในตัวหม่อมฉัน
หญิงชายไม่ควรสนทนากันนานเกินไป ทรงมีธุระอันใดกับหม่อมฉันหรือเพคะ
แค่จะถามสั้นๆเพียงประโยคเดียวเท่านั้น สร้อยดอกหมาก เราเคยพบกันในฝันแล้วใช่ไหม
ทำไมองค์หญิงของเราถึงได้สนทนากับพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นเวลาเนิ่นนานอย่างนี้พี่โบตัน
เราก็ยืนกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้มีหูทิพย์นี่นา
จ้าเอ๋น้องหมวยคนสวยจ๋า
อุ๊ย ปีศาจหมาป่า
หรือว่าผีทะเลหน้าดำปี
พี่เป็นคนไม่ใช่ผี พี่น่ะชื่อเอี้ยง เป็นราชวัลลบองค์เหนือหัวใส่น้ำผึ้งเชียวนะ เงาน้องหมวยอะจ๊ะ
เราไม่ได้ชื่อหมวย นี่คือติงตังน้องสาวข้าส่วนข้าชื่อโบตันเป็นนางกำนัลขององค์หญิงสร้อยดอกหมากพระธิดาของฝ่าบาทน่ะ เจ้านายของท่านประทับอยู่กับองค์หญิงของเราตรงนั้น
ท่าทางจะทรงสนทนาถูกคอกันดีนะ อาจจะเหมือนกับพวกเราก็ได้ ถ้าได้คุยกันไปนานๆนะ ไม่อยากรู้เรื่องเมืองอโยธยาของพี่บ้างหรือไง พี่เอี้ยงเล่าให้ฟังยังได้นะจ๊ะ อโยธยาน่ะ แม้ว่าอากาศจะร้อนกว่าที่นี่ แต่ใบไม้ก็เขียวขจี แล้วก็มีสัตว์ตัวใหญ่ๆ น้องคงเคยเห็นช้างใช่ไหม พี่เอี้ยงเล่าเป็นเพลงยังได้นะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงสองเขียวไต่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว